ช้างร้องยังไง ลิงร้องยังไง ลิง
จ้ะจ้ะ
Crocodile โอ้ crocodile แล้วเจ้า
โต
Rhino มันกินหญ้าไง rhino อ่ะ สิงโตร้องไงลูก lion อ่ะ โอ้ แล้วตัว tiger ลูก เจ้าเสือร้องไงเจ้าเสือ แมวร้องไง
เนี่ย
เก่งจังเลย ข้าวโอ๊ตนี่ ข้าวโอ๊ตข้าวโอ๊ตเป็นลูกใคร
ลูกแม่อิง
กับ
กับพ่อ
พ่อชื่ออะไรครับ
ชุบปันนัท
แม่อิงชื่อ
ดูทัศ
ข้าวโอ๊ตชื่อเด็กชาย
วันนี้
นามสกุล
นะ
อายุกี่ขวบ
ไปครับไปครับไปครับ